ทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ ผมจะมีเมนูกับแกล้มมาให้ดูนะครับ เป็นกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้นะครับเมื่อเช้ามันมีคลิปตอนไปซื้อมาอยู่ครับปลาส้ม ที่กาดหนองหลวงนะครับ ตัวละ20 บาทนะครับ แล้วก็ ผมก็จะใส่ เครื่องปรุงพวกนี้เลยนะครับ เครื่องเคียงมัน วิธีการทอดปลาไม่ให้มันติดหม้อนะครับ ถ้าจะให้ดีน่าจะมีนะครับ ทุกบ้านนะครับหม้อตัวนี้ อันตัวนี้ยี่ห้อทีฟาวครับ มันจะ ทอดแล้วมันไม่ติด ปลามันจะไม่ติดครับ นะครับอันนี้ก็ใบละ200 กว่าบาทนะครับ ใครจะไม่มีก็ซื้อมาใช้นะครับ ไว้ทอดปลาทอดไข่ มันจะสวยไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวแกะลองทอดเลยครับ ครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนก็ ตักลงไปทอดเลยครับ ปลาวันนี้มันจะไม่ติดหม้อหม้อวันนี้มันจะไม่ติดนะครับ ถ้าเป็นหม้อกระทะธรรมดานี่ หนังปลาหายหมดครับ ครับผม ทอดปลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้ตามไป ถ้ามันสุกอีกด้านนะครับ ค่อยใส่ตัวนี้ไป ปลาส้มทอดมันอร่อยครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ครับเดี๋ยวลองกลับด้านดูนะครับ นี่ครับหม้อพวกนี้มันจะไม่ไหม้ครับ ปลามันจะไม่ติดหม้อครับ ต้องแนะนำให้ซื้อไว้เลยครับ บ้านใครยังไม่มีนะครับ ไว้ทอดไข่ ทอดไข่เอ่ยผัดผักอะไรก็ได้ครับ ล้างก็ง่ายนะครับ ครับ พอปลาใส่เสร็จก็ผมตามด้วยนี่นะครับ อีกด้านนึงมันสุกแล้วครับ ใส่พวกนี้ลงไป เทียมใบมะกรูด หอมฉุยเลยครับ หอมฉุยเลยครับ เดี๋ยวก็ถ้ามันยังไม่เปรี้ยวพอก็เอาน้ำมะนาวบีบใส่นะครับ ครับทอดไปเลยก่อนนะครับ
ของมันใหญ่ครับ
ครับเริ่มนะครับ สีสันน่าทานไหมครับ
กินเรื่องต้องกินได้เลย
นี่ครับ ครับ
เอาเงื่อนการรีบแบบไหนเนี่ย
ครับ ปลาส้มดองมันก็จะออกเปรี้ยวๆนะครับเปรี้ยวๆกินกับ
มัน เปิ่นไปหางานแล้ว
ข้าวก็อร่อยข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยครับ
เอาไปเอาอ่ะ
ถือว่าเป็นกับแกล้มเบียร์
ครับ
เหล้าได้ครับนี่ครับ อีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวตักให้ชิมเลยนะครับ ครับ ก็เป็นเสร็จพิธีครับตักมาชิมได้เลยครับ
มันกินมามันหน่อยได้ไงอ่ะ ไม่ใช่ว่ากินจ้ะถ้าไม่จะกินให้กินนะ ไปไหน เดี๋ยวใส่ชามเดียว นี่ไปไหนกัน ไปส่องกัน เออไม่ประกันไม่เก็บ
มันมาที่ไหนนะ
ปลาเก็บนี่ได้หรอ
ตัวไปอันเสร็จพิธีครับเดี๋ยวเราไปชิมเลยนะครับเดี๋ยวรอน้ำมันเสด็จครับเนี่ยครับ ก็ไปอันเสร็จพิธีครับ เป็นกับแก้มก็ได้เป็นกับข้าวก็ยิ่งอร่อยครับ ชิมดูเลยครับ จิ้มพอก่อน จิ้มพอเอาดิ
อืม น้ำลาย ปาก
ถ้ามันผสมก็บีบมะนาวใส่หน่อย นี่พอดีครับ
เต็มปากเลย
ร้อนๆแล้วก็ เครื่องเคียงนะครับ
มาแล้ว
เอาพริกใส่ด้วย ครับใครชอบพริกก็กินกับพริกครับ ชิมดูครับอากาศร้อนๆ เริ่มจะเข้ามีนากลางเดือนนะครับ ส้มพอดี ที่เป็นร้อน คุ้มราคาอยู่ตัว3 บาท นี่มันร้อนนี่มันร้อนเลย
ก็ไง25
แต่มันออกเกมหน่อย
แล้วก็25
นะ เป็นกับแก้มครับ
อืม
ชาวบ้านกับพอกินอยู่เนาะ
อืมอืม
ครับ มันเริ่มแรงนะครับกับแก้มมันเริ่มมาแล้วของกินก็เริ่มมาแล้วครับ
กำลังดีเนาะส้มดีเนาะ
พอดีก็ท้องแจ้จ้อยนะเจ้ามือนี่ มาครับ ใครเจอไหนลองมาซื้อไปทำดูนะครับโอเคนะครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ พามากินปลาส้มครับปลาส้มทอด